ยินดีต้อนรับครับ นี่คือรายการ ChickenGamie ถ้าผู้ชมเป็นคนชอบใช้ความคิดแก้ปัญหาแล้วก็นี่เป็นหนึ่งในเกม puzzle ที่ตอบโจทย์คุณได้อย่างแน่นอน เกม Poly bridge ทู นะครับที่ผมเล่นอยู่นี้เป็นฉบับ พี ซี ซึ่งก็แปลว่ามีคอนเทนต์กับภาพที่สวยงามกว่าฉบับมือถือ เกมนี้เหมาะอย่างยิ่งครับ เวลาเราเล่นฆ่าเวลาอย่างตอนที่อยู่ในรถทัวร์รถตู้อะไรแบบนี้ ระดับความยากก็ไม่ธรรมดาเลย นี่ขนาดแอดจบมาทางด้าน Interior Design มีความรู้เรื่อง Construction มาพอประมาณ ยังเอามาใช้กับเกมนี้ไม่ได้เลยฮะ เมื่อคุณเล่นไปถึงเลเวลสี่ถึงเลเวลห้าจะเริ่มปวดขมับ แล้วก็เริ่มหัวเสีย โดยรวมๆแล้วเกมนี้ไม่ได้แย่นะครับ แอดเลยนำมาฝากรีวิวให้ดู ใครอยากเล่นสามารถไปกดในมือถือได้เลยครับ search หาว่า Poly Bridge เฮ้ย เอาไงดี นี่ต้องเป็นวิศวกรใช่ไหมเนี่ย อ่า นะฮะ มันระบบแชร์น้ำหนักนี่ ต้องยังไงถึงจะได้ อืม ไป ทางตรงรอด โอ้ รถมันพุ่ง รถมันพุ่ง รถพุ่งนิดเดียวเรียบร้อย ต้องเสี่ยง ลุ้นรถพุ่งอย่างเดียวเลย นะ โอ้ ไปไหมโอ้โห ไม่ง่ายเลยนะเนี่ยครับผม นะ นึกว่าสร้างแบบไม่มีอะไรมาค้ำ อ่าคุณผู้ชมอ่าเมื่อกี้คือเทส เล่นซ้ำ สองหนก็ยังยาก นะครับ เรียกว่าต้องมีความรู้ในเรื่องของการแชร์ลิง น้ำหนัก และสัดส่วนของ คอนกรีต <laughs> อ่านะนี่ขนาดเลียนแบบสะพานพุทธนะนะ อันนี้ใกล้เคียงอันนี้ใกล้เคียง เกือบไม่รอดเหมือนกัน มีคนที่ออกแบบได้ล้ำกว่าเรา บางอันก็ บางอันก็ถือว่า พิเศษเลยนะฮะ ถือว่าใช้ฟิสิกส์ของ การหลักการ ถ่วงน้ำหนักแต่ผมว่ามันจะใกล้เคียงกับของจริงอยู่แต่ว่าไม่ถึง ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเท่าที่เท่าที่ดู พอรถพุ่งไปถึงจุด ที่มันหัก น้ำหนักรถจะสูงขึ้นมาก แต่ถ้าเป็นทางตรงเนี่ยค่อนข้างจะง่ายแต่นี่พอมาถึงตรงจุดที่เปราะบางแล้ว แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือเฟลนะเตรียมตัว เตรียมตัวตกน้ำได้ แล้วบางอันเนี่ยผมผ่านมาแล้วนะครับด้วยรูปแบบของทรงสะพานที่ค่อนข้างจะ จะน่าเกลียด <laughs> เรียกได้ว่าน่าเกลียดดีกว่านะ อ่าแล้ว ต้องเล่น แบบฉิวเฉียดอย่างอันนี้เนี่ยเนี่ย จะสร้างเอาสวยก็ได้นะเออแต่ส่วนใหญ่แล้ว นี่ นี่อันนี้ ต้องระวังเรื่องของน้ำหนักของรถ พอมันชนเข้ากับ slope นี่มันจะพังทันที ฮะ ขึ้น นี่ ห้าสิบสี่ เจ็ดสิบเอ็ด เก้าสิบสอง โอ้นะแม็กซิมัมคือเก้าสิบสองแต่อันนี้ ใช้เงินทะลุกำแพงเลยนะถ้าเกิดใช้ต่ำกว่านี้ก็หมดสิทธิ์ บางอันนี่ถือว่ายากมากๆเลย ผมตัด งบประมาณในพวกนี้ออกมันจะค้ำน้ำหนักรถได้หรือเปล่านะนี่ขนาดตัดออกไปสองเม็ดแล้ว เราใช้บล็อกคอนกรีตเยอะมากสำหรับ ไอ้เจ้าแมปนี้นี่ อืม ตัดได้ตัด ตัดได้ตัด <laughs> สะพานงู นะ เฮ้ย มันต้องอย่างนี้สิใช่ไหม ถึงจะรับน้ำหนักได้ดี นี่คือติดลบหนึ่งสามพันเลยนะ รอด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  คือจะให้ตัดคอร์สบางส่วนออก ก็ยังนึกไม่ออกว่าจะตัดอะไรออกไปได้นะ คือนี่ก็สุดความสามารถนะ เอ้ย มันจะเอาอะไรออกได้อีกกันเนี่ย ดูคอนโซล ไอ้ดูโครงสร้างแล้ว ถ้าตัด ขานี้ออกนี่จะรอดไหม ไม่ตัดออกไปหนึ่งพัน ร่วงไหม ไม่ร่วง ไม่ร่วงแต่ฉิวเฉียด เดี๋ยวถอยก่อน Exit to main อย่างเช่นผมผ่านมาถึงฉาก rope support แล้วนะฮะ มาติดตรงที่ตัวนี้คือตัวประหยัดงบ budget cut ยังมีอีกตั้งหลาย scenario นะถึงจะทำมัน กว่าจะผ่าน complete มาถึง complete นี่ ยังเหลือ mission อีกเป็นตับ นะนี่ก็ระดับ basic เลยนะเนี่ย เดี๋ยวดู rope support <laughs> ดูถนนที่เราสร้างไว้น่าเกลียดมากเลยนะ ถ้าเราวิ่งลงมาแบบ เป็นจรวด ตรงมาเลยนี่น้ำหนักจะรับได้ไหม มันจะหักไหม อันนี้ก็เกิน budget นะ เกินไปนิดเดียวจริงๆโอ้ยนิดเดียวจะอยู่ในงบแล้ว ยากมาก ดูแล้วไม่รู้จะตัดอะไรออกดี น่าตัด ถ้าตัดก็ต้องตัดไอ้นี่ออก แล้วก็ ใช้สะพานทรงนี้ นี่ใช้สะพานคอนี้จะอยู่ในงบ แต่ว่ามันจะมันจะร่วงตอน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเนี่ยพอมาถึงช่วงขาลงนี่ อุ้ย เก้าสิบเก้า เรียบร้อย ปัญหาของตรงนี้คือช่วงที่ มันพุ่งลงอย่างเร็วมากนะฮะ รถพุ่งเร็วมากจนน้ำทนน้ำหนักไม่ไหว ถ้าไม่เอาอะไรมาคานไว้อีกอันหนึ่งก็ เสร็จ อย่างอันนี้พุ่งมาเลยเป็นจรวดเลยนะ ถ้าเราทำให้มัน ไม่มี อะไรมากั้น อย่างอันนี้หักแน่นอนเลยตรงปลายเนี่ยชนปั้งเดียวหักเลยนะ ไม่ง่ายๆเลย อืม ถ้าทำให้มันเป็น คอ slope ไม่หัก เราอาจจะรอด แต่ว่าเกินงบ อืม ต้องมีสัก ต้องมีสักชิ้นนึงอ่ะ ไม่งั้น ทนน้ำหนักไม่ไหว นั่นไง ยากไหมล่ะ นะ มันรับน้ำหนักช่วง ช่วงนี้ไม่ได้เลย นี่ ลงมาหักแน่นอน หักปลาย เฮ้ย รอดแล้ว <laughs> อ่า เอาเป็นว่า slope ดีนะครับ ถึงจะรอด บางคนนี่ใช้สลิงเยอะมาก แต่มันก็ทำได้ดีมากเลยนะ สลิงเยอะดีจังเลย โอ้โห เป็นสุดยอดการเอาการออกแบบ น่าจะมีความรู้ทางด้าน คำนวณอยู่นิดหน่อยนะเนี่ย แล้วก็จะมีสะพานหนึ่งที่ธรรมดามากๆ แต่ว่า คุณจะต้องใช้เงิน อย่างประหยัด <laughs> นี่เป็นระดับ basic เลยนะ โชว์ basic อ่า นะครับ เอ้ย คุณต้องประหยัดเงินสุดๆนะ ถึงจะรอด mission นี้ไปได้ แล้วก็สะพาน สะพานเนี่ยแนะนำว่า ต้องรับน้ำหนัก ต้องไม่ ไม่ ต้องไม่หัวทิ่ม รถต้องไม่หัวทิ่มเพราะรถหนักมาก นี่ อ่า หัวต้องไม่ทิ่ม เดี๋ยวสกรู ปรับใหม่ ปรับใหม่ นี่ อ่า ขึ้นสวยๆ โค้งสวยๆ ให้ตรงนี้นี่ใครรู้บ้างนะว่าทำยังไงถึงจะรับน้ำหนักได้ดีนะ เออ เย็บ ชิบ นี่ นะ เฮ้ย มันจะรับน้ำหนักตรงนี้แหละ เวลาลง เราจะต้องแชร์น้ำหนัก ไปสู่ สะพานอีกฝั่งหนึ่ง อืม ขึ้นไหม เฮ้ย บัดเจ็ตเกิน เรียบร้อย เออ เอาเป็นว่าบางแมปผมถลุงเงินไปเกินโควต้ามากเลยนะครับ กว่าจะ ทำสะพานและผ่านได้ เพราะถ้าอย่างนั้นเกมนี้ สามารถเล่นได้ ทุกแมป โดยที่ จะมีการ challenge อยู่ว่า คุณจะผลาญเงินได้มากน้อยแค่ไหนในแต่ละ map นะครับ อย่าง map นี้ หมดเงินไป หมื่นแปดพัน บางฉากอันใหม่ สปริง เออ อ๋อเราจะต้องทำ เราจะต้องใช้ โอ้โหเดี๋ยวนะ โอ้มันจะมีจำกัดนี่นะ โอ้อย่างนี้นี่เองนะครับ แล้วเราจะติดสปริงยังไงอ่ะ <laughs> เฮ้ยรอดไหมเฮ้ยบ้า มันยากจัง อ้าว โอเค สองหมื่นแปด ชิวชิว <laughs> เอาหลังลง ก็เอาเป็นว่าฉากนี้ผมสามารถผ่านได้อย่างทุลักทุเลแล้วก็ใช้เงินเกิน แต่เกินไปนิดเดียวนะครับ ทีนี้เราได้รู้ว่าการสร้างสะพานแบบคอสี่เหลี่ยมนี้สะพานทำให้สะพานแข็งแรงขึ้นเยอะ ส่วนบางคนเนี่ยเขาเหาะข้ามไปได้เลยอย่างสวยงามก็มีนะฮะ อย่างอันนี้ก็ใช้คอสะพานคล้ายๆกับของผมแต่ว่าสร้างข้างล่างไว้แข็งแกร่ง เฮ้ย นี่ไงสปริงใช้อย่างนี้ ก็คือบางคนไม่ใช้สปริงก็สามารถทำได้ นี่มันสุดยอดมากเลยนะ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้สนุกกับคลิปเกม by ChickenGamie นะครับ ก็พบกันใหม่กับ ChickenGamie ได้ในคราวหน้านะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ